เคยสงสัยกันไหมครับว่าโลกของเราในอีกเกือบป่า10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่ยิ่งใหญ่ข้อนี้กัน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ โลกที่อาจจะแตกต่างจากที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แบบคนละเรื่องไปเลย ใช่แล้วครับคำถามหลักของเราในวันนี้เลยก็คือ โลกในปี 2100 จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นคำถามที่ฟังแล้วก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็แอบน่ากังวลนิดๆไปพร้อมกันเลยเนาะ เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราจะมาลองมองภาพอนาคตผ่านเลนส์2แบบที่ต่างกันสุดขั้วเลย เลนส์แรกก็คือโลกในมุมมองของวิทยาศาสตร์ที่ทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจับต้องได้ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพล้วนๆ ส่วนอีกเลนส์นึงเนี่ยจะเป็นโลกในมุมของจิตวิญญาณเลยครับที่จะเน้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน วิวัฒนาการของจิตสำนึกของมนุษย์เรานี่แหละ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่มุมมองแรกกันก่อนเลย อนาคตผ่านเลนส์วิทยาศาสตร์ เราจะมาดูการคาดการณ์ที่อ้างอิงจากข้อมูลกันครับ ว่าโลกทางกายภาพของเราเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน โห ตัวเลขแรกที่ขึ้นมานี่ก็น่าตกใจแล้วนะครับ บวก 2-4 องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์เขาคาดการณ์กันว่า นี่คืออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่อาจจะสูงขึ้นภายในปี 2100 ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนเลยล่ะ ที่จะส่งผลกระทบแบบเป็นวงกว้างไปทั่วทั้งโลกเลย แล้วพอโลกร้อนขึ้นขนาดนั้นจะเกิดอะไรตามมาล่ะครับ แน่นอนครับ น้ำแข็งขั้วโลกก็จะละลายแบบฮวบฮาบเลย แล้วพอน้ำแข็งละลาย ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นเป็นเมตรๆและที่น่าเป็นห่วงมากๆสำหรับพวกเราเลยก็คือ เมืองชายฝั่งหลายแห่งทั่วโลก รวมถึงบางส่วนของกรุงเทพด้วยนะ อาจจะจมอยู่ใต้น้ำแบบถาวรเลยก็ได้ คิดดูสิครับว่ามันจะกระทบกับเศรษฐกิจและชีวิตคนเป็นล้านๆคนขนาดไหน เรื่องต่อมาคือเรื่องของจำนวนประชากรครับ เขาคาดการณ์ว่าจะพุ่งไปถึง 10,000 ถึง 11,000 ล้านคนเลยทีเดียว คือเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากแล้วมันก็จะสร้างแรงกดดันแบบสุดๆ ให้กับทรัพยากรบนโลกของเราที่มีอยู่อย่างจำกัดนี่แหละครับ พอคนเยอะขนาดนั้นน่ะปัญหามันก็จะตามมาเป็นพรวนเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน ทั้งอาหารและน้ำสะอาดก็จะขาดแคลน วิธีการกินของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะ ในอนาคตเราอาจจะต้องหันไปพึ่งโปรตีนจากแมลง หรือไม่ก็เป็นอาหารที่สังเคราะห์ขึ้นมาในห้องแลบเป็นหลักเลยครับ นอกจากการเปลี่ยนแปลงของโลกทางกายภาพแล้วเนี่ย อีกหนึ่งการปฏิวัติที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยจะแทรกซึมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทุกอย่างในชีวิตเราเลย ไม่ว่าจะทำงาน เดินทาง ดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป คือมันจะกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยครับ แล้วพอเทคโนโลยีมันไปถึงจุดนั้น มันก็นำเราไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งมากๆในทางจิตใจเลยครับ ก็ในเมื่อเครื่องจักรมาทำทุกอย่างแทนเราได้หมดแล้ว แล้วอะไรคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ล่ะ เราอาจจะต้องเจอกับวิกฤตการณ์ค้นหาตัวตนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะครับ และวิกฤตนี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอีกด้านหนึ่ง เอาละครับหลังจากที่เรามองมุมที่ค่อนข้างน่ากังวลไปแล้วเนี่ย เราลองเปลี่ยนเลนส์มามองอีกมุมหนึ่งกันบ้างดีกว่า เป็นมุมที่ให้ความหวังมากๆ นั่นก็คือเรื่องของการตื่นรู้ของจิตสำนึก ซึ่งเชื่อว่าศตวรรษนี้เนี่ยคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของมนุษยชาติเลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันคือการเปลี่ยนทิศทางแบบ 180 องศาเลยนะ คือเปลี่ยนจากโลกภายนอกเข้าสู่โลกภายในตัวเราเอง จากที่เคยยึดติดกับวัตถุ เงินทอง ก็หันมาค้นพบพลังที่มันอยู่ข้างในตัวเรา และจากที่เคยรู้สึกว่าเราตัวคนเดียว แยกออกจากคนอื่น ก็จะเริ่มเข้าใจว่าจริง ๆ แล้ว เราทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลครับ โอ้โห อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่สวยงามแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยนะครับ คือแทนที่เราจะมองว่าโลกกำลังจะแตกจะพัง มุมมองนี้เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วโลกเรากำลังเปลี่ยนร่างต่างหาก มันเหมือนกับดักแด้ที่กำลังจะกลายเป็นผีเสื้อนะครับ มันไม่ใช่การทำลายล้างนะ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่สภาวะใหม่ที่ดีกว่าเดิม ทีนี้พอเราเอาทั้งสองมุมมอง ทั้งความท้าทายทางวิทยาศาสตร์ที่ดูน่ากลัว กับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความหวัง เอามารวมกัน ภาพอนาคตของมนุษย์มันก็เริ่มจะชัดขึ้นมาแล้วล่ะครับคำถามต่อไปก็คือ แล้วมนุษย์ที่จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ล่ะ จะมีหน้าตาเป็นยังไง และนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะเรียกว่า มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ คือในปี 2100 เนี่ยคำว่ามนุษย์อาจจะไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวเหมือนทุกวันนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ เราอาจจะยังมีมนุษย์ชีวภาพก็คือแบบพวกเราในปัจจุบันนี้แหละครับ แต่อาจจะมีไซบอร์กคือการผสมผสานร่างกายเข้ากับเทคโนโลยี นึกภาพแขนกล หรืออาจจะเป็นชิปที่ฝังในสมองเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เลยก็ได้ และสุดท้ายที่ล้ำที่สุดเลยก็คือ สิ่งมีชีวิตดิจิทัล คือการอัปโหลดจิตสำนึกของเราทั้งหมด เข้าไปอยู่ในโลกคอมพิวเตอร์แบบ 100%เลยครับ แล้วพอเป็นแบบนั้นขอบเขตของคำว่าการมีชีวิตอยู่ มันก็จะถูกขยายออกไป แบบที่เราอาจจะจินตนาการไม่ถึงเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คนกลุ่มหนึ่งอาจจะย้ายไปอยู่บนดาวอังคาร อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเลือกใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในโลกเสมือนจริงที่มันสมจริงมากๆ หรือในรูปแบบที่มันเหนือจินตนาการไปกว่านั้นอีก คือการอัปโหลดจิตสำนึกของตัวเอง ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานในจักรวาลไปเลย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับก็นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายที่เป็นการมองภาพรวมในระดับจักรวาลกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น แก่นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ การอยู่รอดในโลกยุคใหม่ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า ใครมีเทคโนโลยีล้ำกว่า หรือใครแข็งแกร่งกว่ากันทางกายภาพอีกต่อไป แต่มันอาจจะขึ้นอยู่กับระดับของจิตสำนึก คนที่เข้าใจและใช้ชีวิตสอดคล้องไปกับพลังแห่งความรัก และความสมดุล คนกลุ่มนี้แหละครับ ที่จะเป็นผู้รอดและเป็นผู้สร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา สุดท้ายแล้ว เมื่ออนาคตมันมีทางเลือกมากมายวางอยู่ตรงหน้าเราแบบนี้คำถามที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ก็คงต้องย้อนกลับมาที่เราทุกคนนี่แหละครับว่า มนุษยชาติจะเลือกเดินไปในทิศทางไหนคำตอบนั้นก็คงอยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ